หุยไม่อยากเล่าเลยอิจฉามาก
เฮ้ยเธอจะอิจฉากว่านี้ถ้าเธอจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เป็นเซอร์ไพรส์ไม่ใช่การหอมที่แบบมีการเตรียมการเติมนะคือผู้ชายอ่ะดึงเวือบอย่างนี้เอาจมูกชนอย่างเงี้ยสังเกตได้ว่ายาย่าไม่รู้ตัวนะ
คือ ไม่รู้ยาย่ายังหัวเราะอยู่เลย
กรี๊ดเสียงดังและเธอดูเบื้องหลัง
คือตอน
นี่คือเบื้องหลังการซ้อมเออ
ไหนดูตอนซ้อมสิ อันนี้เต้นกับแมทปุ๊บอันนี้เต้นกับย่าอา
เบาๆเบาๆไม่สนใจช่วยไปมาก็แค่นี้เองเออพัก
ก็เป็นอย่างนี้แค่นี้หรอแล้วก็ผลักทิ้ง
เบาๆเบาๆแค่นี้เองเออ
พอจริงปุ๊บปุ๊บไม่พี่อยากไม่อยากโดนน้องผลักอ่ะแล้วย่าตกใจ
ดีต่อไปฉันใช้มุกนี้บ้าง
หรอเราจะย่นไหมจมูกจะเนื้อจะยู่ไหม
อยู่
คือยอมรับว่าแบรี่เนี่ยเขาเหมือนเกิดมาเพื่อสังคมโซเชียลจริงนะเขาเหมือนเขารู้ว่าพอช็อตนี้ปุ๊บเราจะต้องมีคนถ่ายปั๊บพอดีใครลงล่ะคนแรก
ร้าย บ้าจริงๆ ติ๊กแม่แก้ว แก้วอยากจะพลาดได้ไง
คือแม่เขาอยากเก็บภาพความประทับใจให้ทุกคนแฟนๆได้เห็นไงว่าจริงๆแบรี่เนี่ยเขาแบบโอ้โหอยู่ในงานเขาทำหลายหน้าที่มากนะคุณบอลก็ต้องเตะเต้นก็ต้องเต้นหอมก็ต้องหอม
อ๋อ หอมก็ต้องหอมนี่เป็นหน้าที่ที่แบบใครสั่ง
เป็นหน้าที่ของหัวใจ
เกลียดมาก
ได้ไหม ไปต่อท่ากับครูนะคะ เดี๋ยวพี่จะขอซ้อมตอนปฐมฤกษ์กี่โมงนะปฐมฤกษ์ opening กี่โมง เข้าเวทีเพราะว่ามันเล็กมาก